สวัสดีครับทุกคนแล้วก็วันนี้ผมจะมาแกะกล่องสำหรับ ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ กันดูนะครับ ว่าตัววัสดุแล้วก็ตัว ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ made in China นะครับผมตัวนี้เป็นตัวจีนนะจากคลิปที่แล้วนะครับเป็น made in ไต้หวันนะครับผมเป็นลิขสิทธิ์แท้แต่อันนี้นะครับ made in China ไม่น่าจะลิขสิทธิ์อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับระบบตัวนี้บอกก่อนว่าเป็นระบบชักยิงเนาะที่ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าใบแดงหรือบางทีก็จะประมาณ หนึ่ง ใบเทานะครับผมก็ถ้าสนใจก็ทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค ดูหน้ากล่องนะครับ เขียนไว้เรียบร้อยเลยว่า Alloy Material นะครับ Alloy ก็คือเป็นโลหะอย่างหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเกรดเดียวกับเจ้าตัวไต้หวันนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ข้างๆกล่องเขียนว่า หกมิลลิเมตร หกมิลลิเมตร บี บี Bullet ได้นะครับ เป็นระบบ manual ก็คือชักยิงนะครับ แล้วก็ High Quality ก็คือคุณภาพสูงครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคุณภาพสูงขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับผม กล่องนะ หน้าแล้วก็ข้างหลังให้ดูชัดๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ Alloy Material นะครับผม มีก็มีเขียนจำกัดเรื่องอายุไว้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ สิบแปด ปีขึ้นไปก็เด็กที่ต่ำกว่านะครับ ก็ควรที่จะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนั่นเองอ่ะเปิดกล่องกันดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าผมอ่าน่าจะมีจริงๆ คิดว่ามีกระสุนแถมให้ แต่จริงๆแล้วตอนที่ได้มาก็ไม่มีกระสุนแถมให้นะครับ คือมาแบบกล่องพร้อมแบบนี้เลยนะครับ มาแค่ตัวปิ้วกับตัวแม็กแบบนี้เลยนะครับ เปิดมานะครับ ว่าใครอยากได้ก็นะลองดูใต้เมนต์แล้วกันนะครับ ก็มีแบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันกันเนาะโอเคนะครับอ่ะให้ดูก่อน ให้ดูงานก่อนนะครับ ดูงานงานประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่า alloy material นะครับ คิดว่าจริง คิดว่าจริงน่าจะเป็น alloy จริงนะครับผมใกล้เคียงกันเลย ใกล้เคียงกันเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเอามาเทียบกับเจ้าโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งกันดูแล้วกันนะ อ่ะ ดู marking ดู marking นะ ดู marking ก่อน ประมาณนี้นะครับ เห็นน็อตรูใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับ ตัวปลายท่อนะครับ มีความสแตนเลส น่าจะสแตนเลสอะตรงนี้นะครับ มีปรับ เหมือนจะปรับ hop ได้ตรงนี้ เหมือนจะปรับ hop ได้ตรงนี้ แต่ผมไม่มีตัวปรับ เหมือนจะปรับ hop ได้ อ่ะ ให้ดูตรงนี้ก่อน เหมือนมี safe มาให้ด้วยนะครับ มี safe มาให้ด้วยตรงนี้ safe มาให้นะครับ นะครับ การชักการอะไรรู้สึกว่า feeling คล้ายๆกันเลยนะครับ มีง้างนกได้ตรงนี้ ง้างนกได้ด้วยตรงนี้นะ หลังอ่อนกดได้ไหม เหมือนจะ เหมือนจะกดหลังอ่อนไม่ได้นะ ขยับไม่ได้ feeling ไม่เหมือนกับตัวนั้นนะครับผม ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับผม แผ่น grip ตรงนี้พลาสติกแน่นอนนะครับ น็อตนี้เป็นเหล็กนะงานประมาณนี้เลย คิดว่าน่าจะอลอยเกือบทั้งแท่งแหละ อลอยเกือบทั้งแท่งแหละนะตามที่มันเขียนหน้ากล่องเลย อ่ะชักอีกสักทีหนึ่ง นะครับเสียงประมาณนี้เสียงชักประมาณนี้จะมีความเชียดชาร์จเชียดชาร์จสักเล็กน้อย เดี๋ยวไปดู magazine กันสักเล็กน้อย ต้องบอกว่างานจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะหยาบนิดนึง คือบางทีได้มาบางกล่องเนี่ยมีรอยแบบนี้มาเลย เหมือนกับว่าเขา test ก่อน หรือยังไงไม่รู้น่ะนะฮะอาจจะมีการ test ก่อน ก็เลยมีรอยมาให้ในบางทีเห็นไหมนะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนระบบ magazine ก็แบบเดิมๆบ้านๆเลยไม่เหมือนกับเจ้าตัวโคนั้น อ่ะเดี๋ยวไปลองกันดูว่าจะแม่นขนาดไหนสำหรับ ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ครับคือกลุ่มกระสุนที่ ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทำได้นะครับ ผมก็เกาะกลุ่มอยู่ ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับผม ก็ยังไงก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ดูนะครับ ใครสนใจ ซี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ประมาณหนึ่งใบเทาเนาะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วที่ description ใต้คลิปเลยนะครับ จัดไป